สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง พบกับครูผึ้งเช่นเคยนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมงเป็นนาทีกันนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะลูก แล้วเปิดมาที่หน้า แปดสิบเอ็ด ค่ะ เจ็ดจุดหก การบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมงเป็นนาที นะคะ เราเรียนเรื่องของการอาบอกเวลาเป็นนาฬิกาเป็นนาทีไปแล้วใช่ไหมลูก วันนี้เราจะมาดูเรื่องของการบอกระยะเวลา ระยะเวลาคืออะไร ระยะเวลาก็คือเวลาในช่วง ที่เราทำกิจกรรมต่างๆ ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบนะคะ ช่วงนั้นเราเรียกว่าระยะเวลา อ่า เด็กๆดูตรงนี้ลูก ในหนังสือนะคะ พ่อล้างรถ เห็นไหมคะ เริ่ม อ่า เริ่มตั้งแต่กี่นาฬิกานี้ แปดนาฬิกา ใช่ไหมคะ เริ่มตั้งแต่ แปดนาฬิกา เสร็จ กี่นาฬิกาคะ สิบนาฬิกา อ่า เข็มสั้นเคลื่อนไปสองช่องใหญ่ เห็นไหมลูก อ่า เข็มสั้นเคลื่อนไปสองช่องใหญ่ ดังนั้นระยะเวลาที่พ่อใช้ล้างรถคือกี่ชั่วโมง สองชั่วโมง เห็นไหมคะ เพราะมันเป็นสองช่องใหญ่ จากแปดนาฬิกาไปเก้านาฬิกาไปสิบนาฬิกาก็คือสองชั่วโมง อ่า คราวนี้ดูลองดูอันนี้ลูก แม่ทำงานบ้าน อ่า ระยะเวลาของแม่ที่แม่ทำงานบ้านนะคะ เริ่ม เริ่มต้น แปดโมง แปดนาฬิกานะคะ เสร็จ สิบเอ็ดนาฬิกา อ่า เข็มสั้น อ่า เข็มสั้น เคลื่อนไปกี่ช่องนี่ สามช่องนะคะ เคลื่อนไปสามช่อง หมายความว่าระยะเวลาที่แม่ใช้ในการทำงานก็คือ สามชั่วโมง เห็นไหมคะ สามช่องใหญ่ก็คือ สามชั่วโมง อ่า อันนี้เราดูจากเข็มสั้นนะลูกนะ เข็มสั้นเคลื่อนไปหนึ่งช่องก็คือ หนึ่งชั่วโมง สองช่องก็คือ สองชั่วโมงนะคะ อ่า คราวนี้ลองมาดู ข้างล่างนะคะ ข้างล่างลูก บอกระยะเวลาที่ใช้ในการทำกิจกรรม อ่า กิจกรรมที่หนึ่งค่ะ เรียนคณิตศาสตร์ อ่า เริ่มเรียน เริ่มเรียน เก้านาฬิกา เก้านาฬิกาตรง เห็นไหมคะ เข็มสั้นชี้ที่เลขเก้า เข็มยาวชี้ที่เลขสิบสอง หมายความว่า เก้านาฬิกาตรง เลิกเรียน เลิกเรียน สิบนาฬิกาตรง อ่ เข็มสั้นเคลื่อนไปหนึ่งช่อง เห็นไหมคะ เคลื่อนไปหนึ่งช่อง หมายความว่าระยะเวลาที่เราใช้ในการเรียนคณิตศาสตร์ก็คือกี่ชั่วโมงลูก หนึ่งชั่วโมงนั่นเองนะคะ หนึ่งชั่วโมง อ่า ดูกิจกรรมที่สองค่ะ ซ้อมกีฬานะคะ ซ้อมกีฬา เริ่มซ้อม นี่ เวลา สิบสี่นาฬิกาใช่ไหมคะ เข็มสั้นชี้ที่เลขสอง เข็มยาวชี้ที่เลขสิบสอง อ่า เลิกซ้อม เลิกซ้อมเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ สิบหกนาฬิกาเข็มสั้นชี้ที่เลขสี่ เข็มยาวชี้ที่เลขสิบสอง เข็มสั้นเดินผ่านมากี่ช่องลูก สองช่องนะคะ สองช่อง หมายความว่าใช้เวลาในการซ้อมกีฬากี่ชั่วโมง สองชั่วโมง อ่า คราวนี้ลองเปรียบเทียบนะคะ กิจกรรมใดใช้เวลามากกว่า กิจกรรมใดใช้เวลามากกว่า หนึ่งชั่วโมงกับสองชั่วโมง อันไหนมากกว่าลูก สองชั่วโมงนะคะ ซ้อมกีฬาใช้เวลามากกว่านั่นเอง ต่อมาเด็กๆเปิดที่หน้า แปดสิบสอง นะคะลูก เมื่อกี้เราดูเรื่องของระยะเวลาเป็นชั่วโมงใช่ไหมคะ คราวนี้มาดูระยะเวลาเป็นนาที อ่า เป็นชั่วโมงเราจะดูที่เข็มสั้นใช่ไหมคะ คราวนี้ถ้าเป็นนาทีเราจะดูที่เข็มยาวนะลูกนะ อ่า ดูนิดล้างจานนะคะ เริ่ม ห้าโมง ห้าโมงตรงนะคะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตรง อ่า เสร็จ เข็ม เข็มยาว เอ้ย เข็มสั้นก็ยังเลยเลขห้ามานิดหนึ่งนะคะ เด็กๆดูเข็มยาวนะลูก เห็นไหมคะ เข็มยาวเคลื่อนจากเลขสิบสองมายังเลขสาม อ่า เป็นเวลากี่นาที เราก็ห้า จำได้ไหมคะ สิบ สิบห้า เป็นเวลา สิบห้า นาทีนั่นเองที่นิดล้างจานนะลูกนะ ช่องหนึ่ง นี่ ช่องใหญ่นี้นะคะ ถ้าเราดูจากเข็มสั้น จะเป็นหนึ่งชั่วโมง แต่ถ้าเราดูเข็มยาว หนึ่งช่องนี้คือห้านาทีนะคะ สองช่องก็คือสิบ สามช่องก็คือสิบห้านาที อ่า ดูต่อ หน่อยล้างห้องน้ำ อ่า เริ่มเวลา เจ็ดโมง เห็นไหมคะ เจ็ดโมงสิบนาที อ่า เข็มสั้นชี้เลขเจ็ด เข็มยาวชี้เลขสอง หมายความว่า เจ็ดโมงสิบนาที อ่า เสร็จเวลา เข็มสั้นยังชี้อยู่เลยเลขเจ็ดมานิดหนึ่งนะคะ เราดูเข็มยาวนะลูก เข็มยาวชี้ที่เลขหก อ่า เข็มยาวชี้ที่เลขหก เดินจาก อยู่เลขสองนะคะ อยู่เลขสองมายังเลขหกเป็นเวลากี่นาที ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ อ่า เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีนั่นเองใช่ไหมคะ จากเลขสองนะลูก มาเลขหก นี่เด็กๆก็นับช่องเลยค่ะ หนึ่งช่อง สองช่อง สามช่อง สี่ช่อง ใช่ไหมคะ ช่องละห้านาทีก็คือ ยี่สิบ นาทีนั่นเองเนาะ อ่า คราวนี้ อ่ะหน่อย หน่อยล้างห้องน้ำใช้เวลามากกว่านิด ล้างจาน เห็นไหมคะ ยี่สิบ นาทีมากกว่า สิบห้า นาทีนะลูกนะ อ่ะ คราวนี้ลองดูด้านล่างค่ะ บอกระยะเวลาที่ใช้ในการทำกิจกรรม อ่า กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ กิจกรรมที่หนึ่งก็คือ อาบน้ำ อ่า อาบน้ำ เริ่ม เริ่มที่เวลา หกนาฬิกาตรง เห็นไหมคะ ตรงนะ เข็มยาวชี้ที่เลขสิบสอง เสร็จ เสร็จ ดูเข็มยาวลูก จากเลขสิบสองเดินมาเลขสอง เห็นไหมคะ จากเลขสิบสองมาเลขสอง เป็นเวลากี่นาทีลูก ห้า สิบ สองช่องก็คือ สิบ นาที ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นระยะเวลาในการอาบน้ำก็คืออะไร สิบ นาทีนี้นะคะ อ่ะ คราวนี้ลองมาดูระยะเวลาในการรับประทานอาหาร อันที่สองนะคะ รับประทานอาหาร เริ่มรับประทานอาหารตอน เจ็ดนาฬิกาห้านาที เห็นไหมลูก เจ็ดนาฬิกาห้านาทีนะคะ เข็มยาวชี้ที่เลขหนึ่ง เสร็จ รับประทานอาหารเสร็จเวลา เจ็ดนาฬิกาแต่เข็มยาวชี้ที่เลขหก อ่า จากเลขหนึ่งนะคะ มายังเลขหก เป็นระยะเวลากี่นาที ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า นาทีนะคะ ใช้เวลาในการรับประทานอาหาร ยี่สิบห้า นาที อ่า ดูเข็มยาวนะลูกนะ ถ้าเป็นชั่วโมงเราจะดูเข็มสั้น ถ้าเป็นนาทีเราจะดูเข็มยาวนะคะ เป็นชั่วโมงนะคะ หนึ่งช่องก็คือ หนึ่งชั่วโมง ถ้าเป็นนาที หนึ่งช่องก็คือ ห้า นาทีนะคะ ต่อมาเด็กๆเปิดหน้า แปดสิบสาม นะคะ อ่า ดูด้านบนลูก ต้นกล้าเริ่มทำการบ้านนะคะ เวลา สิบเก้านาฬิกา ใช้เวลาในการทำการบ้าน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ต้นกล้าทำการบ้านเสร็จเวลาใด อ่า ต้นกล้าเริ่มทำการบ้านเวลา สิบเก้านาฬิกา ผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง หมายความว่าเข็มสั้นเดินผ่านไป หนึ่ง ช่อง เห็นไหมคะ เข็มสั้นจากเลขเจ็ดเดินไปที่เลขแปด จาก สิบเก้านาฬิกาก็เป็นกี่นาฬิกาลูก ยี่สิบนาฬิกา เห็นไหมคะ ต้นกล้าทำการบ้านเสร็จเวลา ยี่สิบนาฬิกา เริ่ม สิบเก้านาฬิกา ทำหนึ่งชั่วโมงก็คือเสร็จตอน ยี่สิบนาฬิกานั่นเองนะลูกนะ อ่ะ ต่อมา แก้วตานะคะ แก้วตา เริ่มปั่นจักรยานเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สิบนาที นี่เห็นไหมคะ เข็มสั้นชี้เลขห้า เข็มยาวชี้เลขสอง อ่า สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะคะ ใช้เวลาปั่นจักรยาน ยี่สิบห้านาที อ่า เมื่อผ่านไป ยี่สิบห้านาที ยี่สิบห้านาทีก็คือเข็มยาวเดินไปกี่ช่อง ห้าช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากเลขสองก็มาเลขเจ็ดนะคะ มาเลขเจ็ด หมายความว่า แก้วตาปั่นจักรยานเสร็จในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที อ่า เห็นไหมลูก สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะคะ เข็มสั้นจะชี้ระหว่างเลขห้ากับเลขหก ส่วนเข็มยาวมาชี้ที่เลขเจ็ดก็คือ สามสิบห้า นะลูกนะ อ่า คราวนี้ลองดูคำถามด้านล่างค่ะ เด็กๆเขียนลงไปในหนังสือได้เลยนะลูกนะ ตอบคำถาม อ่า ข้อที่หนึ่งนะคะ ครอบครัวขุนเดินทางไปบ้านยายต่างจังหวัดใช้เวลาสี่ชั่วโมง จนถึงบ้านยายเป็นระยะเวลาใดนะคะ เป็นเวลาใด เริ่มเดินทางลูก เริ่มเดินทาง ตอนที่เข็มสั้นชี้ที่เลขเจ็ด เห็นไหมคะ เข็มสั้นชี้ที่เลขเจ็ด เข็มยาวชี้ที่เลขสิบสอง ใช้เวลาสี่ชั่วโมง อ่า ใช้เวลาในการเดินทางสี่ชั่วโมงนะคะ สี่ชั่วโมงก็คือเข็ม เอ่อ เข็มสั้นนะคะ สี่ชั่วโมงเราจะดูเข็มสั้นนะลูก อ่า หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง สามชั่วโมง สี่ชั่วโมง อ่า ครอบครัวของขุนจะถึงบ้านคุณยายตอนกี่โมงคะ ตอนที่เข็มสั้นชี้ที่ เลข อ่ะ ครูเพิ่งใช้สีน้ำเงิน เข็มสั้นชี้ที่เลขสิบเอ็ด อ่า ตอนที่เข็มสั้นชี้ที่เลขสิบเอ็ด หมายความว่ายังไง หมายความว่า ขุนออกเดินทางตั้งแต่เจ็ดโมงใช่ไหมคะ จะถึงบ้านคุณยายตอน อ่า เดินทางตอนเจ็ดนาฬิกาจะถึงบ้านคุณยายตอน สิบเอ็ดนาฬิกานั่นเองนะลูกนะ จะถึงบ้านคุณยายเวลาใดเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา อ่า ต่อมาข้อที่สองลูก ข้อที่สองนะคะ แม่ของใบบัวตั้งเวลาอบไก่ สามสิบ นาทีนะคะ แม่จะอบน่องไก่เสร็จเวลาใด อ่า เริ่มเห็นไหมลูก เวลาเริ่ม เริ่มอบน่องไก่ก็คือตอนที่เข็มยาว อันนี้เราพูดถึงนาทีนะคะ เราพูดถึงนาทีเราก็ต้องดูที่อะไรลูก เข็มยาว อ่า เริ่มตอนที่เข็มยาวถึงเลขสิบเอ็ด เข็มยาวอยู่ที่เลขสิบเอ็ด นะคะ ใช้เวลา ใช้เวลาอบ น่องไก่ สามสิบ นาที สามสิบ นาที อ่า สามสิบ นาทีนะ เข็มยาวเดินหนึ่งช่องใหญ่เท่ากับห้านาทีนะคะ เราก็ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ อ่า สามสิบ นาทีผ่านไปเข็มยาวก็จะชี้ที่เลขห้า นะคะ เข็มสั้นก็จะเดินตามเข็มยาวไปเรื่อยๆ เดินตามไป อยู่ตรงนี้ อ่า อยู่ตรงนี้ หมายความว่า แม่อบน่องไก่ใช้เวลา สามสิบ นาทีใช่ไหม เริ่มตอนแปด อ่า ตอนเจ็ดโมงห้าสิบห้า เริ่มตอนเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที แม่จะอบน่องไก่เสร็จตอนเวลา แปด เวลา แปด นาฬิกา ยี่สิบห้า นาทีนั่นเองนะลูกนะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ไม่ยากนะลูก แต่ว่าเด็กๆจะต้องจำให้ได้เรื่องของการอ่านเวลาเป็นชั่วโมงเป็นนาทีนะคะ เป็นนาฬิกาเป็นนาทีนะลูกนะ ต่อมาเด็กๆดูหน้า แปดสิบสี่ นะคะ หน้าที่ แปดสิบสี่ ข้อที่หนึ่งลูก ข้อที่หนึ่งด้านบนเขาบอกว่าบอกระยะเวลาในการทำกิจกรรมต่อไปนี้นะคะ อ่า กิจกรรมที่หนึ่งก็คือ เรียน เรียนนะคะ เริ่มตอน แปดนาฬิกาตรง เริ่มตอน แปดนาฬิกาตรงนะคะ สิ้นสุดเวลา อ่า ตรงนี้เป็นเวลาที่เริ่มนะคะ ตรงนี้เป็นเวลาสิ้นสุดลูก เริ่มตอน แปดนาฬิกาตรง ใช่ไหมคะ สิ้นสุดตอนเวลา สิบห้านาฬิกา อ่า คราวนี้เราก็มานับลูกว่าเราใช้เวลาในการเรียนกี่ชั่วโมง อ่า ก็ดูตั้งแต่เข็มสั้นถึงเลขแปดใช่ไหมคะ อ่า เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปจนถึงเลขสาม เห็นไหมคะ เป็นเวลาเท่าไหร่ลูก เจ็ดชั่วโมง อ่า เป็นเวลา เจ็ดชั่วโมง เห็นไหมคะ เด็กๆสังเกตตรงนี้ เข็มสั้นชี้อยู่ที่เลขแปด เป็นการเริ่มต้นนะคะ สิ้นสุดเข็มสั้นมาเลขสาม เราก็ทำการนับช่อง นับช่องใหญ่ลูก ว่าเข็มสั้นเนี่ยเดินไปกี่ช่อง เมื่อกี้ครูเพิ่งนับได้เจ็ดช่อง หมายความว่าเราใช้เวลาในการเรียนนั้นคือ เจ็ดชั่วโมง นั่นเองนะลูกนะ อ่า ดูอันที่สอง กิจกรรมที่สองลูก รับประทานอาหารกลางวันนะคะ รับประทานอาหารกลางวัน เริ่มต้นตอน สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ สิ้นสุดตอนเที่ยงตรงตอน สิบสองนาฬิกา อ่า หมายความว่าเข็มยาวเดินไปนะคะ เดินไปจากเลขหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ช่องนะคะ เดินไปหกช่อง หก ช่องนี้ช่องละห้านาที ครูพึ่งบอกว่าถ้าเป็นเข็มสั้นเดินเราจะนับเป็นหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเข็มยาวเราจะนับช่องละห้านาที อ่า ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ อ่า หมายความว่าเราใช้เวลาในการรับประทานอาหารกลางวัน สามสิบ นาที อ่า เด็กๆเขียนลงไปในหนังสือตามครูพึ่งเลยนะคะ ต่อมา ข้อที่สอง บอกเวลาสิ้นสุดกิจกรรมต่อไปนี้ อ่า บอกเวลาสิ้นสุดกิจกรรมต่อไปนี้ กิจกรรมที่หนึ่ง เที่ยวสวนสนุกนะคะ เริ่มทำกิจกรรมตอน สิบนาฬิกาตรง อ่ ระยะเวลาที่ใช้คือสามชั่วโมง สามชั่วโมงเราก็นับเลยลูก นับเข็มสั้นเดินไปสามช่องนะคะ นับเข็มสั้นเดินไปสามช่อง อ่า หนึ่ง สอง สาม อ่า หมายความว่าผ่านไปสาม สามชั่วโมง เราเที่ยวสวนสนุกกี่ชั่วโมงลูก เอ่อ สิ้นสุดเวลา เท่าไหร่ เวลาจากสิบใช่ไหมคะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เวลา สิบสาม นาฬิ กา อ่า นะคะ เราใช้เวลา อ่า เราใช้เวลาไปสามชั่วโมงใช่ไหม จากสิบนาฬิกาก็สิ้นสุดตอน สิบสามนาฬิกานะคะ อ่า ดูกิจกรรมที่สองลูก กิจกรรมที่สองว่ายน้ำนะคะ ว่ายน้ำ เริ่มต้นตอน เก้านาฬิกาสามสิบนาที อ่า ใช้เวลา สามสิบห้า นาที อ่า เด็กๆก็นับเข็มยาวลูก นับเข็มยาว สามสิบห้า นาทีคือกี่ช่องคะ สามสิบห้า นาทีคือกี่ช่อง อ่า เรานับแบบนี้ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สามสิบห้า นาที อ่า หมายความว่าเข็มยาวจะต้องเดินจากเลขหกมาสิ้นสุดที่เลขหนึ่งนะคะ มาสิ้นสุดที่เลขหนึ่งจะเป็นเวลาที่ผ่านไป สามสิบห้า นาที เข็มยาวเดินไปแล้วเข็มสั้นก็เดินตามไปด้วยลูก ตามมาตรงนี้ค่ะ ตามมาตรงนี้ นะคะ หมายความว่าเราว่ายน้ำเสร็จตอนกี่โมง ตอนเวลา สิบนาฬิกา สิบนาฬิกา เข็มยาวชี้เลขหนึ่งคือ ห้า นาที แบบนี้นะคะ แบบนี้นะลูกนะ ต่อมาเด็กๆหยิบแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมานะคะลูก แล้วเปิดมาที่หน้า ห้าสิบสาม นะคะ แบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดหก ค่ะ การบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมงเป็นนาที อ่ะ ข้อที่หนึ่ง เติมระยะเวลาในการทำกิจกรรม นะคะ กิจกรรมที่หนึ่ง อ่า กิจกรรมที่หนึ่ง เรียนคณิตศาสตร์นะคะ เริ่มต้นตอนเวลา เก้านาฬิกาตรงนะคะ สิ้นสุดตอน สิบนาฬิกาตรง อ่า หมายความว่าเดินนาฬิกาเข็มสั้นเดินไป หนึ่งช่อง เข็มสั้นเดินหนึ่งช่องเท่ากับ เป็นระยะเวลาเท่าไหร่ หนึ่ง ชั่ว โมงนั่นเอง มันเข็มสั้นเดินหนึ่งช่องเท่ากับหนึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าเข็มยาวเดินหนึ่งช่องคือห้านาทีนะลูกนะจำไว้นะคะ เข็มสั้นบอกชั่วโมง เข็มยาวบอกนาทีนะคะอ่าลองดูข้อที่สี่อ่ะครูเพิ่งดูข้อที่สี่ นอนนะคะนอนนอน เริ่มนอนตอนยี่สิบนาฬิกา อ่ายี่สิบนาฬิกาตรงนะคะ ตื่น ตื่นตอนอ่าสิ้นสุดตอน ห้านาฬิกาตรงอ่า เด็กๆก็ดูเข็มยะเข็มสั้นลูกดูเข็มสั้นเดินจากเลขแปดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า เข็มยาวอยู่ที่เลขสิบสองเหมือนเดิมแต่เข็มสั้นเดินมาที่เลขห้านะคะนับได้แปดช่องก็คือ แปด ชั่วโมงนั่นเองนะลูกนะข้อที่เหลือ ข้อที่เหลือทำเองนะคะข้อที่เหลือทำเอง อ่ะต่อมาหน้าที่ห้าสิบสี่ลูก หน้าที่ห้าสิบสี่ ข้อที่สองเติมระยะเวลาในการทำกิจกรรมอ่านะคะข้อหน้านี้จะเป็นนาทีนะลูกนะเมื่อกี้เป็นชั่วโมงอันนี้เป็น นาที อ่านี่เห็นไหมตรงนี้ เป็นชั่วโมงอ่าหน้าห้าสิบสามเป็นชั่วโมงนะคะ ส่วนหน้าห้าสิบสี่เป็นนาทีนี่อ่า ดูข้อที่หนึ่ง เป็นนาทีหมายความว่าเราต้องดูอะไรลูกดูเข็มยาวนะคะดูเข็มยาวถ้าเป็นชั่วโมงเราต้องดูเข็มสั้นถ้าเป็นนาทีเราต้องดูเข็มยาวนะลูกนะข้อที่หนึ่งอาบน้ำนะคะอาบน้ำ เริ่มต้นตอนหกนาฬิกาตรง อ่า หกนาฬิกาตรง สิ้นสุดเข็มยาวเดินมาจากเลขสิบสองนะคะเดินมา ห้า ห้านาที สิบนาทีสิบห้านาที ยี่สิบนาทีอ่า ข้อนี้ตอบว่า ระยะเวลาในการอาบน้ำคือยี่สิบ นาทีแบบนี้นะคะยี่สิบนาทีอ่ะคราวนี้ลองดูข้อสี่ซิข้อที่สี่นะคะออกกำลังกาย ออกกำลังกายเริ่มต้นตอนเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีอ่าสิ้นสุดตอนเวลาห้านาฬิกาตรงอ่า เราก็นับเข็มยาวลูกเข็มยาวเดินจากเลขหกใช่ไหมคะ เลขหกหนึ่งอ่าห้า เข็มยาวเดินช่องละห้านาที ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบ ข้อนี้ตอบว่าเราใช้เวลาในการออกกำลังกายเท่าไหร่ลูก สามสิบ นาทีนั่นเองนะคะ ข้อสอง ข้อสาม ทำเองนะลูกนะ ทำเองนะคะ ต่อมาดูที่หน้า ห้าสิบห้า ค่ะ หน้าที่ ห้าสิบห้า ข้อสาม เขาบอกให้เขียนเข็มแสดงเวลาสิ้นสุดกิจกรรม อ่า ดูข้อที่หนึ่ง เริ่มทำกิจกรรมตอนเวลา สามนาฬิกาตรง อ่า ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง เห็นไหมคะ หนึ่งชั่วโมงผ่านไป เข็มยาว อ่า เข็มสั้นจะต้องอยู่ที่เลขไหนคะ เข็มสั้นจะต้องอยู่ที่เลขสี่ใช่ไหมลูก เพราะมันผ่านไปหนึ่งช่องนี่นะ หนึ่งชั่วโมงก็คือหนึ่งช่องใช่ไหมคะ เข็มสั้นข้ามไปหนึ่ง ผ่านไปหนึ่งช่อง เข็มสั้นต้องอยู่ที่เลข อ๋อ ครูเพิ่งวาดไม่ตรง ผ่านไปหนึ่งช่องใช่ไหมคะ เข็มสั้นต้องอยู่ที่เลขสี่ ส่วนเข็มยาวก็อยู่ที่เลขสิบสอง อ่า แบบนี้นะลูกนะ แบบนี้นะคะ อ่า ต่อมาดูลองดูข้อหกสิ ข้อที่หกนะคะ เริ่มต้นตอน เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ ผ่านไป สามสิบ นาที หมายความว่าสิ้นสุดตอนไหน เราก็หน่วยมันเป็นนาทีใช่ไหมคะ เราก็นับเข็มยาวไงลูก เข็มยาว สามสิบ นาที อ่ะ เดินไปหนึ่งช่องคือห้านาที ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ อ่า ถ้า สามสิบ นาที เข็มยาวจะมาอยู่ที่เลขสอง ส่วนเข็มสั้นก็เดินตามมาติดๆเลยค่ะ เดินตามมานะคะ เดินข้ามเลขสิบไปลูก ข้ามเลขสิบไปนิดหนึ่ง นี่ แต่ไม่ถึงเลขสิบเอ็ดนะคะ จะอยู่แบบนี้นะลูกนะ แบบนี้ก็คือ สิบนาฬิกา สิบ นาทีนะคะ แบบนี้ อ่า ข้อที่เหลือ สอง สาม สี่ ห้า ทำเองนะลูกนะ วาดเข็มนาฬิกาเองนะคะ ถ้าเป็นชั่วโมงดูเข็มสั้น ถ้าเป็นนาทีดูเข็มยาวนะคะ อ่า งานของเราวันนี้ก็คือแบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดหก หน้า ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ และ ห้าสิบห้า จำนวน สาม หน้าด้วยกันนะคะ ทำให้เรียบร้อยแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครูพึ่งนะคะ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านก็อย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนด้วยนะลูก แล้วก็ช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ